สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อนี้น้องตุ๊กก็สิมา <laughs> ก็คือมานาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้กำลังสิเฮ็ดแจ่วหน่อส้มหน่อไม้ส้มกินกับผักทุกคนอยู่เถียงนานั่นเองเนาะทุกคนสิมาแต่งกินอยู่เถียงนา แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเมนูเกี่ยวกับปลาเด้อเพราะว่าเฮ็ดมาแต่เฮือนละเพราะว่ามื้อวานนี้อัน แม่เอาอันตัวปลาไปเฮือนเนาะน้องตุ๊กก็เลยเฮ็ดอัน เฮ็ดเอิบปลามาละทุกคน นี่เอิบปลามาแล้วก็เลยว่าเอาปลามื้อนี้แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเด้อทุกคนมีแต่จะเฮ็ดแจ่วหน่อไม้ส้มกับมักถั่วพูนี่ มักถั่วพูอันนี้มักถั่วพูอยู่หน้าเฮือนเด้อทุกคน ก็สิต้มหน่อไม้ส้มก่อน ต้มหน่อไม้ส้มเฮ็ดแจ่ว เฮ็ดแจ่วจ้ากับกินข้าวอยู่พี่คือสิแบบ อ๋อวิวทุ่งนาบักคักๆ ທຸກຄົນ ຄຸມໄຟນ້ອງຕຸກກໍຄືຕິດລະ ລຸກລະ ລຸກລະ ມອດໄປລະ <laughs> ມອດໄປຮອບໜຶ່ງລະ. ນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາກໍກຽມໜໍ່ໄມ້ສົ້ມມາ ດຽວເຮົາຊິຕົ້ມເລີຍ. ລ້າງກ່ອນນ້ຳໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃສ່ນ້ຳລົງນີ້. ໄປ ບາດນີ້ຕົ້ມ ໃສ່ນ້ຳເອາະເຈາະໜຶ່ງເນາະ. ມັນກະຊິສຸກຢູ່ບໍ່ ເຕົາໄຟນ້ອງຕຸກ?
ທຸກຄົນ ໃນລະຫວ່າງຖ້າໜໍ່ສົ້ມເປັນ ດຽວເຮົາມາປອກສົ້ມໂອ ຫຼືວ່າໝາກພຸກບ້ານເຮົາ จะเป็นกินไหมเอ่ย
อ่ะ เกลือ กินข้าวแล้วจะเอามาไม่
ไม่ได้เศร้า
ตายก็จะได้ตายละ
หน่วยบักเยอะ ปอกออกมาหน่อยเนาะ
แม่นแตงงัวมานอนเฝ้าหน้า แม่ก็กล้วยแขนตาวงามเลยตุกตอง
กล้วยด้วยก็เอา ไม่เชื่อเลยอ่ะ
งามมากก็ตัดแค่เอามืองามดำๆดีก็ตัดเอาตรงกล้วยเท่านั้นเลย
กินอยู่หน่วยนี่นะ แต่ว่าหน่วยน้อยๆเนาะ มักเกียงเยอะแท้ ทุกคน หม้อน้องตุ๊กฟดละ ฟดเสย
ค่อยโลนั้นขึ้นมานี้ ตกยังสิค่อยนานไปนาน
นี่แม่ไม้ อันนี้ออกเห็ด อันนี้ดิ เห็ดสนุนขาว
โกโก้ เห็ดยันเขาเอิ้นอันนี้
คือเอามาเอื้อดบ่ พากระดอก
เอื้อดก็มีเลย
ไปเหือด ทุกคนปอกนี่ก่อน เอาหม้อ เอาครกมา แต่ว่าลืมถ้วย เอาตองมาเฮ็ดถ้วย บ่ได้เลย
น้ำยังไล่เขาเสือก็หากินเฮีย
ในที่สุดก็แตกสักที
กินบ่ถึกกินหญ้าอิ่มแล้วมานอนกินเอง
อืม แบบ
โทรมา
แซ่บแล้วเนาะบ่ขมแล้วเนาะ ตำใส่ปลาแดก
ผม
ทุกคนมาเบิ่งหม้อของตุ๊กกัน จืดหรือยัง ส้มปี๊ด เป็นแล้วล่ะทุกคน แต่ว่ามันจะส้มปี๊ดหน่อยนึงเนาะ
ตัดอาตองเปียงนึงมาเฮ็ดอันนั้นห้าเขาได้ไหม อาตองเปียงนึงไหม เออ เฮ็ดอันห้าเขานี่นี่
บ่ได้ละมาซะ มาเอือด ทุกคนน้องตุ๊กขัวเด้อมะเขือเด้อต้มขัว มัน <laughs> อย่ามันไวอย่ามันสุกไวเนาะทุกคนเนาะ หิวข้าวละ ต้มมาลด ถามเอิดสุกแป๊บ
โผงเอากระทุน
กระดิน
เลิก
ไปแล้วโอ้
กายามไปเวียงนะบ่
ไปนำเท้าอ้ำ
ฮอดเวียงนะบ่
ถ้าไปน้ำเท้าอ้ำแม่
ลาจะให้ไอ้เรื่องฮักจะไป
อันนี้ฮักไปก็ได้อยู่น้องป้าน่ะน้องแม่โคราชกับแม่นะ
เขาสวยตัวป่าที่เขาก็บอกกับพิวที่เขาน้ำสัตตุกก็บอกอุ้ยตกเม็ด
จ้าจ้ากัน
นี่ไงเขาตามมันนวลมันเยอะลูกมันหวานตื้อ
เขาไปเองเขาก็ลงมานอน
เออ
ว่าเขาเป็นเองเขาก็ลงมานอน
งัวก็
เสื้อดูเสื้อนี่แบบ
ก็เอาที่เดือมา
หน้าหุ่น
ที่เดือมักเยิมเกือบ
เป็นอี
จุ้งไปดูมักยืนจุ้งมันเหนียว
พร้อมเอ
จุ้งมันเหนียวเลยมักยืน
มากินข้าวอุ้ยกับผักตบนี่แซ่บ
กินเจียวนอสม
เจียวดอสม
เป็นขนาดตัวปลา
นี่เฮ็ดแต่เจียวเนาะติดมือแบบอินขี้ต้ม
มืออิ่มขี้ต้ม
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ปลาทูทางซุ้มทางเพชร
มันเค็ม
เขาอยู่หาอยู่หน้า
กินแต่ก็แซ่บ
อยากกินอาหารบ้านนา
ใกล้บ้านนาบ่อยู่กลางนา
ระหว่างกอก
อยู่บางกอก
เอาบุญกะปิเท่านั้น สิไปก็เด้อ ไปบางกอก เนี่ยสเลดของเหมือนฝรั่งอะนะ ไม่ได้กูด ไปเกิดไปบางกอก เห็นเจ้าเฮิง
อิ่มแล้วถึงเวลาลงเก็บปลาแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่แม่พุดนำนาไปแล้ว น้องตุ๊กลืมเอาเสื้อแขนยาวลงมาแต่ว่าขี้คร้านขึ้นแล้ว สิลงเลยชุดนี้แหละทุกคน ไป ลุย ลุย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 บ่อยากลงเว้ย บ่อยากลงเว้ย ลุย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 ลงต้ม มีคู่อันนึงสา ลง
เดี๋ยวย่ำเนื้อของโลน
บไดิย้ำนะ หน้าเฮ้ยนี่เด้เนาะแม่เนาะ
เออ
อันเพียนเน่พานางเอกมาลงจับปลา
เออ
แต่ว่าปีนี้คือว่าบ่มีปลาเว้ย บ่มีปลาให้น้องตุกจับเด้อเว้ย ไปซะละไปซะละ ว้ายจูนขี้ต้มละ
ปลาซิวปลานิ่นเนาะ นิ่นก็นิ่นหน่วยบ่แม่นนิ่นเยอะ กันไปเก็บทางเทิงใส่ต้อใส่ลาว
อืม อ้อยหนาสะเดียวจังใดโอ้
เออ
อ้อยโกนเสื้อหาใด <laughs> บาดแขนเม็ด บ่ได้นุ่งเสื้อแขนยาวบาดแขน อืม
บอกลามาฮอดนี้คักแน่เรา
เลาะทัด
ตุ๊กเขากระจก
<laughs> มีแต่ปลาซิว อืม เธออย่าดิ้นสิ อืม <laughs> เต็มกำมือ
ปลาซิวปลาซิว
มีวิ่งหน่อยเนาะ
เออมีวิ่งหน่อยจัง ปลานี่เอาน้ำตักเธอตักเธอจัง
เอาถ้วยมาตัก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 เอา
ไว้ตักโจกเสื้อโจกเสื้อมันจังบดีนี่ อันนี้ละดีนไปทั่วทิศ ยุบมันได้
ทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กขอปัดป้าก่อนนะทุกคนนะมือเดียวมันพอคัก ต้องสองมือ มึงแม่พุด นี่แม่สองสามตัว
เออ เฮ็ดน้ำไปทางนี้ก่อน มันเหียงเลย มันจะเหียง
จับจ้ะ <laughs> มีถ้วยมันตักกับปลาซิว
เออไว้นี่เลยไว้นั่นนี่ ให้มันลง ไว้ปกติ น้ำมันเหียงลง มันจะ คู่หน้าโอ้มันหาคู่
ปลาซิว
ปลาซิวความเอ ปลาซิวปลาสวยเนี่ย
ปลาซิวปลาซอยปลาซอยน้ำซ้ำ แต่นี่คือน้ำห้วยกอก
บางกอก
ทุกคนน้องตุ๊กขอปิดกล่องก่อนเลย เพราะมันจ้า ลงแล้วแล้วมันจะเปื้อน เอาไว้ ปัดปลาแล้วสิท้ายให้เบิ่งอีกเนาะบ่า มื้อนี้เขาสิได้หลายหรือสิน้อยๆน้องตุ๊กเบิ่งแล้วปลาบ่มีเนาะคือสิได้น้อยอยู่ บ่ฮู้ว่าสิได้พอกินบ่ <laughs> ไปไป ทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กสิฮึดปลาเนาะ นี่ ปลาอยู่นี่มันเต็มละ เดี๋ยวน้องตุ๊กจะฮึด เดี๋ยวตั้งกล้องไว้ก่อน ทุกคนนี่ ฮึดบัดเดียว ได้เต็มตะกร้าเลย เดี๋ยวเป็นลาก ທຸກຄົນ ດຽວນີ້ນ້ອງຕຸກກຳລັງຊິເມືອເຮືອນແລ້ວເນາະທຸกคน ນີ້ໄດ້ຫອຍໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່ ແຕ່ຫອຍ ແລ້ວກໍໄດ້ແຕ່ປານີ້ ມື້ນີ້ຖືວ່າໄດ້ໜ້ອຍກວ່າມື້ວານທີ່ແມ່ມາເນາະທຸกคนเนาะ ຫຼືວ່າເປັນນຳນ້ອງຕຸກມາແອວ <laughs> ມື້ນີ້ຈຶ່ງໄດ້ໜ້ອຍເນາະທຸກຄົน ດຽວນີ້ນ້ອງຕຸກກໍຊິເດີນທາງກັບບ້ານກ່ອນເນາະທຸกคน ສ່ວນແຕ່ປານີ້ເຮົາຈະໄປເຮັດປາແດກ ແລ້ວເຮົາກໍເຮັດເອິບເຮັດໝົກກິນເນາະທຸกคน ແລ້ວກໍຈະເຮີພີ່ເຮີນ້ອງ ອ້າຍນ້ອງ ເຮີຄອບຄົວຫັ້ນແຫຼະທຸกคน ພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນປະมาณนั้นแหละ บางเทื่อก็เฮ็ดเอิบไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ ไว้อุ่นกินเนาะทุกคน แต่ส่วนปลานิลน้อยน้องตุ๊กจะเฮ็ดอันปลาแดกเอาไว้กินได้โดนนานนั่นเองเนาะทุกคน ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็สิได้ลาทุกคนไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือได้เด้อ คือน้องตุ๊กสิออกเมือก่อน ค่ำเฮงแล้วเนาะทุกคนเนาะ ไป บ๊ายบาย.